สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะช่องฟ้าสีสวยๆนะคะมื้อนี้เจฟ้าสิเฮ็ดปลาทูตากแห้งแต่ว่าปลาทูคือเจฟ้าอ่าแช่ฟิตแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะมันอยู่ในตู้แช่นะคะ ก็ต้องแช่น้ำไว้นะคะ ที่นี่รู้สึกว่าเออมันพอแช่แช่ได้แล้วเจฟ้าก็เลยสิเอามาแล่แล้วก็เอาไปตากแห้งนะคะ แล้วเจฟ้าก็สิเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มหอมได้อพี่น้องนะคะ กินอ่าแล้วก็สิตากแห้งไว้มื้อแลงจะอ่า มันแห้งแล้วเจฟ้าก็จะมาเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มต่อกันเลยกับคลิปนี้นะคะเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจฟ้าไปกินมาแล้วนะคะ คือกินแต่ว่ามันเป็นปลาขาวนะคะ กินเป็นปลาเป็นปลาขาวแบบว่าตากแห้งแล้วก็ อ่าบ่บ่ทราบว่าที่เพิ่นเอามาให้กินน่ะ เพิ่นย่าง เพิ่นย่างเตาไฟ หรือว่าเพิ่น สงสัยเพิ่นทอดนะเพราะว่าเจฟ้าเบิ่งคือเพิ่นทอดนะคะแต่ก็บ่ได้ถามรายละเอียดนะคะเนาะแต่ของเจฟ้าเจฟ้าสิเอาไปอบนะคะหรือว่าสิทอด บางที่ก็อาจจะทอดมันจังแซ่บค่ะก็คือกินแล้วนะ มันเป็นแบบว่าถูกใจที่สุดเลยค่ะ ที่ที่กินมาแล้วก็คือ เป็นสิ่งที่แบบว่าเจฟ้ามักที่สุดก็คือปลาแห้งนะคะปลาแห้งปลาแห้งทอดนี่เจฟ้าจะมักที่สุดเลยนะคะ แล้วมากินกับน้ำพริกหนุ่มนี่คือแบบว่าโอ้โหสุดยอดไปเลย ก็คือ โอ้ยนะคะ ถ้าหากว่า อ่า คือแบบว่า กินได้ตลอดเวลานะมันเป็นแบบว่าที่มันแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง ที่นี่เจฟ้าบ่มีปลาบ่มีปลาขาว ช่วงนี้ปลาขาวมันหายากนะคะฟ้าก็เลยได้ปลาทูนี่ละ มีปลาทูก็เลยเสียปลาทูนะคะลองเบิ่งนะคะ ว่าสิเป็นจังใดเดี๋ยวเจฟ้าเอามีดมาแลกก่อนค่ะ เดี๋ยวเจฟ้าเอามีดมาแลกก่อนเนาะค่ะเนาะ คือสมมติว่าถ้าอยากอันใดแหละต้องกินให้ได้เลยเจฟ้าเป็นคนคือบ่คือคนอื่นนะพี่น้องค่ะ คืออยากกินแล้วคือต้องกินให้ได้เลยนะคะมันก็ เป็นปลาบ่สดนะคะเนาะอันนี้เป็นปลาทูนะคะ แต่ว่าเจฟ้าก็สิ สิทอดเอา มันจังสิแซ่บมันจังกรอบนะคะ เพราะว่าไปกินมาแล้วนะคะ กินมาแล้วมันอร่อยมากเลย <laughs> มันแซ่บนะคะ พี่น้องแซ่บอีหลีนะคะแซ่บแบบว่า โอ้กินกับข้าวร้อนๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็เลยแบบว่า โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ ถ้าเป็นปลาทูเราก็ต้องเอาเอาอันนี้เพิ่นออกนำด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เอาขี้เพิ่นออกนำค่ะ อันนี้ช่องฟ้าสีสวยนะคะเด้อเจ๊ฟ้านับชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊ฟ้านับชั่วโมงนะคะ พี่น้องค่ะ อุ้ย คลิปนี้จะเป็นอ่า แล่ปลาตากก่อนนะคะเนาะจะเป็นปลาตากแห้งก่อนนะคะ แล้วก็คลิปต่อไป ก็จะเป็นอ่า ทอดปลาแห้งนะคะ กินกับน้ำพริกหนุ่มนะคะเจ๊ฟ้าจะเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะพี่น้องเด้อนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเจ๊ฟ้านะคะเจ๊ฟ้าขอบคุณนะคะ เย็นค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปลาแช่แข็งนะคะ เย็นมากเลย มันเป็นปลาแช่ค่ะปลาแช่แข็งไว้แช่ตู้เย็นไว้ ช่องฟิตแช่ตู้แช่บ่แม่นตู้เย็นค่ะ มันก็เลยแข็งคืออยู่ในตู้แช่แข็งเลยนะคะ แต่ว่าความอยาก อะไรมันจะเท่ากับความอยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะเจ๊ฟ้าแล้วมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าขออนุญาตไปล้างปลาทูสักก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะมาหมักค่ะ ค่ะพี่น้องคะที่นี่เจฟ้ากะนะคะ ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วเจฟ้าเอากระเทียมนะคะเจฟ้าสิมักใส่ก็กระเทียมนะคะขออนุญาตใส่มือเด้อมือล้างแล้วค่ะขออนุญาตใส่มือเพราะว่าบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะอ่าใส่มือดีกว่านะคะเจฟ้าก็เอากระเทียมลงใส่นะคะแล้วก็ใส่ซอสนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าซอสอ่าแม็กกี้นะคะซอสแม็กกี้นะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาค่ะพี่น้องคะใส่น้ำปลา ขออนุญาตนะคะคั่นหน่อยนึง ก็คือจะเอาไปตากนะคะมาที่ไหนเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าจะเฮ็ดกินมื้อแลงนี่นะคะจะบ่รู้ว่าสิได้กินบ่แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นแค่ว่าคลิปที่หมักปลาทูตากแห้งนะคะแช่ปลาทูตากแห้งนะคะเนาะนะคะคลิปต่อไปตอนต่อไปก็จะเป็นนะคะจะเฮ็ดเป็นน้ำพริกหนุ่มกินกับทอดปลาปลาทูตากแห้งแบบนี้นะคะพี่น้องคะกะเจฟ้ากะ สิเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนหายเพราะว่าช่องฟ้าสีสวยของเจฟ้านี่คือเจฟ้ายังนับชั่วโมงอยู่ค่ะพี่น้องคะนะคะเจฟ้ากะ อ่าค่อยๆไปนะคะเนาะเดี๋ยวเจฟ้าจะมาร์กไว้นะคะประมาณสิบนาทีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจฟ้ากะจังสิเอามาไปตากแดดมาที่นี่เพราะว่าแดดกำลังออกนิดนึงค่ะพี่น้องเจฟ้าต้องเฝ้าได้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอีหยังหรอกค่ะเบิดมือเบิดเว้นนะคะต้องเฝ้านั่งเฝ้านะคะจนกว่าปลามันสิแห้งพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตบ้านๆของเจฟ้าซันเอ้ยไม่ใช่ของฟ้าสีสวยๆนะคะช่องฟ้าสีสวยนะคะอ่าวิถีชีวิตนะคะเนาะของช่องฟ้าสีสวยๆนับชั่วโมงนะคะเด้อพี่น้องเด้ออ่าเจฟ้านับชั่วโมงอยู่ค่ะตอนนี้นะคะขอบคุณในรายการแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องฟ้าสีสวยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะอย่างไรก็อย่าลืมเพิ่มเติมกำลังแรงใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะเจฟ้าขอเซลฟี่ก่อนค่ะ ค่ะหลังจากที่ว่านะคะเนาะอ่า เจฟ้ามักไว้สักพักนึงแล้วนะคะเจฟ้ากะ รอบนี้เจฟ้าจะใส่ถาดนี่เจฟ้าจะบ่ใส่กระด้งกระด้งกระบี้อยู่ค่ะแต่ว่าเจฟ้าบ่บ่ใส่เจฟ้าจะใส่ถาดนี่มันจังคักนะคะอ่านะคะเพราะว่าข้างล่างนี่มันก็เป็นความร้อนเวลาแดดมันถือมันก็สิร้อนมันก็สิแห้งเร็วเจฟ้าคิดแบบนี้นะคะคิดว่าคือคนอื่นนะคะเนาะเจฟ้าจะขอไปตากซะก่อนนะคะคือเฮ็ดแบบว่าตากแห้งแบบว่ากินแบบคาบเดียวไปเลยนะคะบ่ต้องกินหลายคาบนะคะ กินแบบว่ารอบเดียวไปเลยเป็นอย่างคือเฮ็ดนะคะปลาตากแห้งเพราะว่าไปกินนะคะไปกินมานะคะแต่ว่าเป็นปลาแห้งปลาขาวเป็นปลาที่เจ๊ฟ้ามักที่สุดในชีวิตนะคะคือมีปลาปลาขาวปลาแห้งขาวปลาตากแห้งนะคะจะเป็นปลาอย่างกระยางนะคะแต่ว่าเจ๊ฟ้ามักนะคะมักกินเป็นปลาตากแห้งเนี่ยเจ๊ฟ้าจะมักกินที่สุดเลยและก็เอามาทอดนะคะกินกับน้ำพริกนี่เจ๊ฟ้าจะมักแล้วเจ๊ฟ้าไปกินมาแล้วมันสะดุดเลย มันเฮ็ดให้ความอยากนะคะอ่านะคะ นั่งรถนะคะอ่าไปมากกับคืดน้ำน้ำทางอยู่ห้อมหอมนะคะคืดน้ำแนวที่อยากจะเฮ็ดนะคะคืดว่าเออเจ้าของต้องเฮ็ดกินให้ได้นะคะก็เลย จะไปหาน้ำพริกหนุ่มจะฝากคนซื้อน้ำพริกหนุ่มบักพริกหยวกนี่มาให้แล้วเจ๊ฟ้าก็จะเฮ็ดนะคะ ตอนแรกเจ๊ฟ้าจะเฮ็ดเป็นน้ำพริกหนุ่มแล้วก็สิทอดปลาที่ตากนี่แหละกิน คลิปตอนแรกนะพ้อกันกับเจ๊ฟ้ากินทอดปลาทูนะคะ ถ้าบ่มืดก่อนถ้ามืดก่อนก็มืดต่อไปก็จะไม่เฮ็ดคลิปนะคะถ้ามันค่ำเจ๊ฟ้าก็จะบ่อัดคลิปเพราะว่าหยังเพราะว่าแสงมันบ่ให้นะคะ คลิปนี้เจ๊ฟ้าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันสำหรับทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมนะคะไปไปเบิ่งนำกันว่าเจ๊ฟ้าสิเอาไปตากแดดมันสิเป็นจังไดค่ะ ค่ะก็นี่แหละค่ะ เจ๊ฟ้าเอาปลามาตากแดดแต่ได้ค่ะพี่น้อง ช่องฟ้าสีสวยๆของเจ๊ฟ้านะคะเนาะนี่ ตากปลาทูแห้ง ตากปลาทูแดดเดียวนะคะปลาทูแดดเดียวค่ะ ก็จะนั่งเฝ้าตากแดดน้ำปลานี่แหละค่ะมื้อนี้ก็มีแดดอยู่ตอนเช้า คิดว่ากว่าจะฮอดค่ำก็คงจะได้กินทอดปลาทูกับน้ำพริกหนุ่มตามที่เจ้าของอยากนะคะ เพราะว่าเจ๊ฟ้าไปชิมมาแล้วเป็นปลาตาเป็นทอดปลาแห้งแต่ว่าเป็นปลาขาวปลามีเกล็ดนะคะ กินกับน้ำพริกหนุ่มแซ่บแซ่บพี่น้องเจ๊ฟ้าก็เลยนะคะ อยากจะกินนะคะ กลับมาบ้านต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ แต่ว่าเมนูนี้เจ๊ฟ้าจะกินกับข้าวเจ้า เจ๊ฟ้าจะบ่กินกับข้าวเหนียวนะคะ รอชมในคลิปต่อไปนะคะ ว่าปลาแดดเดียว ทอดกินกับน้ำพริกหนุ่มของเจ๊ฟ้าในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะคะ พี่น้องขา